Down south, hood baby, hood baby, make all the girls go crazy.
Go, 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 go stupid. But you smart like an A+ student. Down, right now, looking for your love right now.
บอกรักอะไรกันน่ะ บอกรักด้วยคนได้ปะจ๊ะ
มันต้องเรียกยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ น่าสนใจ มันจะได้แบบไม่จำสลับกับยางมัดผมเงี้ย เพราะยางมัดผมเป็นค่ะมันเป็นสีดำใช่ไหม เขาท่า เยอะจริงๆนะเนี่ยคนที่บอกว่าเรียกหนังยางว่าหนังวอง เฮ้ยน่ารักอะเรียกเหมือนแบบประหนึ่งน้องมีชีวิต ดี สังเกตดูก็มีคนเรียกว่าชานมเย็นเยอะเหมือนกันนะ แต่ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ ถามจริงๆว่าชานมเย็นคือสีส้มหรือสีชมพู คือหมายถึงสีส้มใช่ป่ะเพราะมันเป็นชา ตรงดีค่ะชอบ หนูว่าพี่นิ้งอาจจะแอบชอบหนูจริงๆแล้วล่ะ
อยากทำสีนี้